ฝนดาวตกคนคู่ ดาวเสาร์และดาวพฤหัส และระบบสุริยุปราคาเต็มดวง ปี 2020 อาจจะเป็นปีที่แย่สำหรับคนมากมาย แต่ในด้านดาราศาสตร์เป็นปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก มาให้คนได้ชมกันในช่วงปลายปีนี้ ในเดือนธันวาคมนี้มีปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ เหนือท้องฟ้าหลายอย่าง ที่ผู้คนทั่วโลกสามารถชมได้จากบ้านของตนเอง โดยไม่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์หรืออุปกรณ์ราคาแพงแต่อย่างใด ดาวเคราะห์สองดวงแทบจะล้อมรวมกันกลายเป็นหนึ่งดวง ฝนดาวตกที่ยอดเยี่ยมที่สุดและระบบสุริยุปราคาเต็มดวง ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้คนชมได้ ขอแค่ท้องฟ้าเปิดเท่านั้น แต่บางปรากฏการณ์ก็จำเป็นต้องมีการปกป้องดวงตาของคุณ นอกจากนี้อาจจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยบอกตำแหน่งเวลาในการรับชมด้วย นี่คือปรากฏการณ์ที่จักรวาลนำเสนอให้เราได้ชมในเดือนนี้ เรียงตามลำดับเวลาดังนี้ 13 ถึง 14 ธันวาคม 2563 ฝนดาวตกเจมินิส หรือฝนดาวตกคนคู่ มองเห็นได้ทั่วโลก คุณอาจเคยชมฝนดาวตกอื่นๆมาแล้วในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่เตรียมพร้อมให้ดีสำหรับการชม ราชาแห่งฝนดาวตกในเดือนนี้ ฝนดาวตกส่วนใหญ่เกิดขึ้น เมื่อโลกเคลื่อนผ่านเศษฝุ่นที่ดาวหางทิ้งไว้ แพทริเซีย สเกตัน นักดาราศาสตร์จากหอดูดาวกรีนิช ในราชอาณาจักรกล่าวว่า ฝนดาวตกคนคู่มีความพิเศษที่เศษฝุ่นที่ถูกทิ้งไว้ จากดาวเคราะห์น้อยชื่อ 3200 เฟทอน แพทริเซียกล่าว ดังนั้นในแต่ละปีขณะที่โลกโคจร ตัดผ่านสายธารของเศษฝุ่นและเศษหินต่างๆ เราก็จะได้ชมปรากฏการณ์ที่สวยงามในยามค่ำคืนนี้ โดยฝนตกคนคู่นี้ที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม 2563 นี้ อาจจะมีดาวตกให้ชมมากที่สุดถึง 150 ดวงต่อชั่วโมง ยิ่งสภาพอากาศแวดล้อมมีความมืด ก็ยิ่งมีโอกาสชมปรากฏการณ์ที่สวยงามนี้ได้ชัดเจนขึ้น ดาวตกเคลื่อนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยอัตราความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อวินาที หรือเกือบ 130,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะทำให้เกิดแสงสว่างวาบสีเหลือง หรือบางครั้งก็มีสีเขียว หรือสีน้ำเงินเหนือท้องฟ้า ขณะที่ดาวตกเผาไหม้ จากการเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็วในทุกทิศทาง ยิ่งสภาพแวดล้อมมีความมืด ก็ยิ่งมีโอกาสชมปรากฏการณ์ที่สวยงามนี้ได้ชัดเจนขึ้น แต่เราก็ยังสามารถเห็นดาวตกในบางส่วน ในพื้นที่เขตที่มีแสงสว่างรบกวนมาก ข่าวดีอีกเรื่องก็คือ ฝนดาวตกปีนี้เกิดขึ้นพร้อมกับปรากฏการณ์จันทร์ดับ หรือนิวมูน ซึ่งจะทำให้ท้องฟ้ายิ่งมีความมืดมิดมากยิ่งขึ้น ต่างจากปีที่แล้วที่เกิดขึ้นตรงกับช่วงพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งถือเป็นศัตรูของการชมดาว วันที่ 14 ธันวาคม 2563 สุริยุปราคาเต็มดวงมองเห็นได้ในชิลีและอาร์เจนตินา อารยธรรมโบราณคิดอย่างไร เมื่อท้องฟ้ามืดมิดในช่วงกลางวันแสกๆ ผู้คนทั่วโลกก็สามารถชมปรากฏการณ์นี้ ผ่านการถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตได้ หากเป็นช่วงก่อนที่จะมีการระบาดใหญ่ของโควิด-19 ผู้คนจำนวนมากอาจจะพากันไปชมปรากฏการณ์ที่แสนพิเศษนี้ ที่พาทาโกเนียทางใต้ของชิลี และอาร์เจนตินา แต่ในช่วงการระบาดใหญ่ของโควิด-19 ปี 2020 ผู้คนส่วนใหญ่ก็คงต้องติดตามชมปรากฏการณ์นี้ทางโลกออนไลน์ ถ้าหากว่าโชคดี พอที่จะได้รับชมปรากฏการณ์นี้ด้วยตนเอง อย่าลืมว่า ห้ามมองดวงอาทิตย์โดยตรง ต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันเสมอ ในช่วงเวลามหัศจรรย์ 24 นาที จันทร์ดับจะโคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ และบดบังดวงอาทิตย์ทั้งหมด เป็นเวลา 2 นาที 9.6 วินาทีเท่านั้น ธัญญา เดซาเลส มาเกส นักดาราศาสตร์จากหอดูดาวกรีนิชกล่าวว่า ดวงจันทร์ที่มีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์ 400 เท่า ธัญญาอธิบายว่า แต่มันดูเหมือนใหญ่มากกว่า เพราะอยู่ใกล้เรามากกว่านั้นเอง มันจึงบดบังดวงอาทิตย์ทั้งดวงได้ การโคจรของดวงจันทร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์ทำให้เกิดความมืดมิดปกคลุมเหนือบริเวณใต้สุดของทวีปแอฟริกาใต้ ในช่วงกลางวันแสกๆ ชาวมาปูเซ ชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพาทาโกเนีย มีความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้ามากเป็นพิเศษ ดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ของพลังงานของผู้ชาย ส่วนดวงจันทร์เป็นพลังงานของผู้หญิง และความตึงเครียดระหว่างทั้งสอง ในช่วงที่โคจรผ่านกันนี้ เป็นช่วงเวลาที่ละเอียดละอ่อนสำหรับเรามาก ตามประเพณีแล้วชาวมาปูเช หวาดกลัวสุริยุปราคา และในภาษาของพวกเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ความตายของดวงอาทิตย์ มีบันทึกการเกิดของสุริยุปราคาทั่วโลกตลอดประวัติศาสตร์เกือบ 5,000 ปี นักดาราศาสตร์ผู้นี้กล่าวเพิ่มเติมว่า เป็นเรื่องง่ายที่ทำความเข้าใจว่า ทำไมสุริยุปราคาเต็มดวงในส่วนใหญ่ของประวัติศาสตร์ จึงถูกมองว่าเป็นลางไม่ดี เพราะว่าดวงอาทิตย์เหมือนถูกกิน และกลางวันก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ในปีเดียวกันอาจมีสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้ถึง 5 ครั้ง แต่สุริยุปราคาเต็มดวงจะเกิดขึ้น 1 ครั้งประมาณทุกๆ 18 เดือน เมื่อดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่บดบังแสงจากดวงอาทิตย์ได้อย่างสนิท โดยสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งต่อไปเกิดขึ้นในแอนตาร์กติกา ธันวาคม 2021 อินโดนีเซียและออสเตรเลียจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 2023 สหรัฐอเมริกาและแคนาดาเกิดขึ้นในช่วงเมษายน 2024 ยุโรปตอนใต้และกรีนแลนด์เกิดขึ้นในช่วงสิงหาคม 2026 และพื้นที่ส่วนใหญ่ของแอฟริกาและภูมิภาคทางตะวันออกกลาง สิงหาคม 2027 ดังนั้นคุณอาจวางแผนล่วงหน้าได้ 21 ธันวาคม 2563 การโคจรมาพบกันของดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์มองเห็นได้ทั่วจากทั่วโลก ดาวเคราะห์ทั้งสองโคจรมาทับซ้อนกัน ทำให้ดูเหมือนเป็นดาวดวงเดียวกัน กำลังส่องแสงสว่างอยู่ ครั้งล่าสุดที่ดาวทั้งสองโคจรมาเข้าใกล้กันมากขนาดนี้เกิดขึ้นเมื่อ 397 ปีก่อน หลังจากที่กาลิเลโอประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ขึ้นไม่นาน ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์น่าจะเป็นดาวเคราะห์ที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด เพราะมีความแสงสว่างมาก การโคจรมารวมตัวกันเกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์ทั้งสองโคจรมาทับซ้อนกันทำให้ดูเหมือนเป็นดวงดาวดวงเดียวกันกำลังส่องแสงสว่างอยู่ นี่คือปรากฏการณ์ที่เราจะได้เห็นในคืนวันที่ 21 ธันวาคมนี้ ดาวเคราะห์พเนจรสองดวงคือดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะเข้าใกล้กันมากที่สุดในท้องฟ้า จนดูเหมือนว่าเกือบจะสัมผัสกัน หากมองด้วยตาเปล่า ดาวเคราะห์ทั้งสองดวงนี้จะอยู่ห่างกันเพียงเล็กน้อย 0.1 แต่ในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องของมุมมอง ขณะที่โลกและดาวพฤหัสอยู่ห่างกันมากกว่า 800 ล้านกิโลเมตร ระยะห่างขึ้นอยู่กับตำแหน่งในโคจรของโลกและดาวพฤหัส และดาวพฤหัสอยู่ห่างจากดาวเสาร์ในระยะใกล้เคียงกัน แต่ในช่วงไม่กี่เดือนนี้ ดาวเคราะห์ที่เป็นกลุ่มแก๊สขนาดใหญ่ ทั้งสองดวงดูเหมือนจะเข้าใกล้กันมากที่สุดบนท้องฟ้า ที่เราเห็นยามค่ำคืน และในที่สุดดาวทั้งสองจะมาเจอกันสักที การพบกันของดาวเสาร์และดาวพฤหัสเกิดขึ้นทุกๆ 19.6 ปี แต่ครั้งนี้มีความพิเศษมากกว่าเกือบจะทุกครั้ง เพราะการพบกันในปี 2020 จะเป็นการโคจรเข้าใกล้กันมากที่สุด นับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 17 ครั้งล่าสุดที่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะเข้าใกล้กันมากที่สุด เกิดขึ้นเมื่อ 397 ปีก่อน คือปี 1623 ไม่ต้องสงสัยเลยว่านักดาราศาสตร์และนักดูดาว ต่างตื่นเต้นกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ มันยิ่งกว่าโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต เรื่องที่พิเศษอีกอย่างหนึ่ง ในวันที่ 21 ธันวาคม คือ วันนั้นเป็นวันเหมายัน วันที่กลางวันมีเวลาสั้นที่สุด ซึ่งในทางดาราศาสตร์เป็นวันแรกที่เข้าสู่ฤดูร้อนของซีกโลกใต้ และเป็นวันแรกของการเข้าสู่ฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ